สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระบัวรอบหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปีพ.ศ. 2539นะครับผม รุ่นนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับกฐินประจำปีพ.ศ. 2539นะครับผม หลายๆท่านนะครับ เข้าใจผิดนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับเพราะว่าเป็นพระวาระพิเศษนะครับเหมือนกันแล้วก็ออก ให้เช่าบูชานะครับพร้อมกันนะครับหลายๆคนก็เลยนะครับนึกว่า เป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่กล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับแล้วก็เล่นคู่กับเตารีดแล้วก็กิ่งเฉลิมพลปี39เลยนะครับ นี่จะเป็นพระที่ทำให้ครบเซตนะครับผม มีกิ่งเฉลิมพลเตารีดเล็กกลางใหญ่แล้วก็บัวรอบ สมเด็จหลวงพ่อทวดนะครับ ที่ระลึกงานทอดกฐิน39วัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี นี่นะครับพระเนี่ยเขาออกพร้อมกัน ออกให้เช่าบูชาพร้อมกันนะครับแต่ว่าเป็นจองนะครับจองทั้งคู่เป็นพระพิเศษทั้งคู่นะครับ เนี่ยรุ่นสร้างโรงพยาบาลเขาจะ28ธันวา คนละวันกันนะครับแล้วก็กล่องชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ28ธันวาใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ย เนี่ยนะครับวันที่เนี่ยเขาจะคนละวันกันเป็น9นะครับพฤศจิกาปี39เช่นกันนะครับผม องค์นี้ก็เป็นเนื้อสตางค์เก่านะครับ เป็นเนื้อกรรมการของรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ ผมนะครับอันนี้ผมคิดเองนะครับผมแต่ผมคิดว่าใช่นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าคนสร้างเนี่ยเขาจะทำให้เป็นรุ่น2นะครับ ทั้งเป็นบัวรอบรุ่น2แล้วก็เตารีดรุ่น2ผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะครับ ที่ผมอาจจะ คิดเองเออเองนะครับผมแต่ผมคิดว่ามีแนวโน้ม ที่ว่าใช่เนี่ยสูงนะครับผม ก็คือนะครับ พระนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปี05เนี่ยนะครับ พระปี05เนี่ย พระปี05นะครับเขาจะมีเตารีดพิมพ์ใหญ่ เตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์เล็ก แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ นี่คือปี05นะครับนึกว่านี้เป็นปี05นะครับเตารีดใหญ่เตารีดกลาง เตารีดเล็กแล้วก็ กิ่งเฉลิมพล แล้วนะครับ บัวรอบรุ่นแรกวัดช้างให้เนี่ยเขาจะเป็นปีพ.ศ. 2508กิ่งเฉลิมพลเนี่ย05เตารีดเล็กกลางใหญ่05บัวรอบเนี่ยจะเป็นปี08นะครับเพราะฉะนั้นเขานะครับจึงนะครับ มีแนวคิดว่าจะทำบัวรอบรุ่น2แล้วก็เตารีดรุ่น2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาจึงให้เตารีด พิมพ์ใหญ่เตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์เล็กเนี่ยแล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับเป็นรุ่นสร้างโรงพยาบาล เพราะว่ารุ่นแรกเขาสร้างปี05รุ่น2ก็เป็นปี39รุ่นสร้างโรงพยาบาล แต่เขาอยากจะสร้างบัวรอบรุ่น2ภายในปีเดียวกันนะครับ เขาจึงแยกนะครับให้เป็นรุ่นนะครับพิเศษนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งก็คือ รุ่นนะครับ ที่ระลึกงานทอดกฐินปี39เปิดให้จองพร้อมกันนะครับผม แต่แยกรุ่นแค่นั้นเองนะครับผม ห่างกันเดือนเดียวนะครับ เขาก็เลยทำอันเนี้ยเป็นบัวรอบรุ่น2เพื่อแยกออกไปแต่ว่าเป็นปี39เหมือนกัน ก็แยกรุ่นไปนะครับ ไม่งงนะครับผม ไม่น่าจะงงนะครับ เนี่ยอันนี้เขาปี05ปี05เนี่ยเขามีสร้าง4พิมพ์นี้แล้วปี08เขามีบัวรอบพิมพ์เดียวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเตารีดเล็กกลางใหญ่กิ่งเฉลิมพลส่วนบัวรอบเขาก็ทำให้เป็นบัวรอบรุ่น2ต่อจากปี08ก็คือเป็นรุ่นนะครับกฐินนะครับผม ปี39นั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับผม อันนี้ผมคิดเองเออเองนะครับ ถ้าผิดต้องขออภัยแต่ ผมคิดว่านะครับใช่แน่นอน เอาเป็นว่า 95% กันแล้วกันนะครับคิดว่าใช่นะครับผม แล้วนะครับ <coughs> บัวรอบนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ราคานะครับออกวัดเนี่ย เท่ากับเนื้อเงินเลยนะครับผมสร้างเท่าเนื้อเงินด้วยเดี๋ยวผมจะมีเอกสารให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อพิเศษนะครับเนื้อสตางค์เก่า สร้าง699องค์ออกจากวัดราคา 1,000 บาทนะครับ เล่นเทียบเคียงควบคู่นะครับไปกับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผมเพราะว่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเขาไม่มี พิมพ์บัวรอบนั่นเองนะครับผม ขออนุญาตเปิดเอกสารให้ดูสักนิดนะครับก่อนที่จะมาดูพระส่องพระกัน ปึ๊บ จะเริ่มค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าชื่อช่องเนี่ยจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับแต่คลิปแรกๆนี่ก็ส่องไม่เป็นเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ผม ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับเอามาให้ดู ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาชัดเจนนะครับผม ว่ามีการสร้างจริงอะไรจริงนะครับ เนี่ยเขาจะมีเนื้อเงินนะครับที่ลงโบชัว เนี่ยเนื้อเงิน เนื้อสตางค์ เนื้อนวะ เนี่ยรุ่นแรกนะครับเขาจะเป็นปี08สร้าง 5,000 องค์ เนี่ยส่วนรุ่น2นะครับนี่ก็จะเป็น นี่นะครับหน้าหลังอันนี้ คราวนี้รายละเอียด จอมืดไปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับปรับจอกันหน่อย คราวนี้รายละเอียด ที่ผมอยากจะให้ชมนะครับ เนี่ยบัวรอบเนื้อทองคำนะครับสร้าง119องค์บูชาปี39เนี่ยตอนนั้นเนี่ยองค์ละ 25,000 คราวนี้นะครับเนื้อเงินนะครับและเนื้อสตางค์ เนี่ยเนื้อสตางค์นะครับนี่คำว่าสตางค์เขาจะให้เป็นวงเล็บนะครับเนื้อกรรมการ เขาจะให้เป็นวงเล็บเนื้อกรรมการนะครับสร้างนะครับ699องค์เท่ากันบูชานะครับออกจากวัดนะครับ แค่ออกจากวัดนะครับยังไม่ได้ซื้อขายใบจองนะครับอันนี้สตาร์ทเลยนะครับ 1,000 ถือว่าเยอะมากนะครับเป็นเงินที่ใหญ่เลยนะครับในช่วงนั้น ปี39นะครับบูชา 1,000 บาท แล้วก็เนื้อนวะนะครับ 9,559 องค์องค์ละ500นะครับ แล้วก็มีพระบูชา799องค์นะครับองค์ละ 2,000 พระบูชาเนี่ยมีปลอมด้วยนะครับ พระรุ่นนี้มีปลอม เนื้อทองคำเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อสตางค์เก่าเนี่ยมีปลอมแน่นอน 100% นะครับเจอมาแล้วนะครับผมเนื้อเงินผมก็ยังเก็บของปลอมไว้อยู่เลยนะครับยังมีอยู่นะครับเนื้อเงินที่ผมโดนเก๊มา แต่ว่าผมโดนมานี่ผมก็ ไม่ได้ออกต่อไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า มันไม่สบายใจนะครับเมื่อขายไป นี่นะครับก็มีมาให้ดูนะครับ เตารีดเล็กกลางใหญ่ เตารีดเล็กกลางใหญ่ก็จะเป็น รุ่นสร้างโรงพยาบาลบัวรอบก็จะเป็นรุ่นกฐินนะครับเมื่อกี้เราดูจำนวนสร้างอะไรเรียบร้อยนะครับคือสิ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยรุ่นนี้นะครับเขาให้ความสำคัญกับเนื้อสตางค์เก่านะครับ 699 องค์เท่าเนื้อเงินเลยนะครับราคาออกจากวัดเท่ากันเลย ซื้อขายใบจองตอนนั้นนี่ก็ มากกว่าเท่าตัวนะครับเกิน 100% นะครับ ส่วนนะครับ อันที่สองผมจะให้ดูอันนี้ เป็นโบชัวของผมเองนะครับผมไปเช่าพระมาจากพี่ท่านหนึ่งเยอะมากนะครับนานและหลายปีแล้วแล้วเขาก็ให้โบชัวอันนี้ผมมาด้วยนะครับ นี่ วัตถุมงคลนะครับวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ บูชาด่วนมากครับอันนี้ปีอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้ว อาจจะมีรายละเอียด อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า พิมพ์วันที่เท่าไหร่นะครับผม แป๊บนะครับ สรุปแล้วผมยังหาไม่เจอนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยพระเนี่ยเขาออกให้บูชาพร้อมกันนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะฮิตกิ่งเฉลิมพลกันมากนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไป เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาแซงกิ่งเฉลิมพลนะครับผมเพราะว่ากิ่งเฉลิมพลรุ่นแรกเนี่ยแพงสุดนะครับปี05เนี่ย กิ่งเฉลิมพลเนื้อนวะนะครับเซียนใหญ่ๆขายกัน 2-3 ล้านนะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ยครับก็จะมี บัวรอบรุ่น2นะครับแซมมาด้วยนะครับในโบชัวหลวงปู่ทวด บัวรอบรุ่น2มีเหลือให้บูชาเล็กน้อย เนี่ยเนื้อเงินนะครับเนื้อสตางค์วงเล็บกรรมการ เนี่ย900 699องค์เท่ากันนะครับ องค์ออกจากวัดองค์ละพันเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นเตารีดเล็กกลางใหญ่เลยนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้ดูนี่ด้วยนะครับ ในโบชัวเนี้ย ก็จะมีนี่ด้วยนะครับที่ผมเล่นเนี่ยพระที่ผมเล่นผมจะเล่นตามตำรับตำรานะครับรุ่นสร้างมณฑปนะครับผมพิมพ์ใหญ่ A พิมพ์พระรอดพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปเนี่ยผมก็มีลงอยู่ในช่องนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าพระเนี่ยเขาเล่นเขานิยมกันมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผม นำมาปั่นนำมามั่วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เอามาให้ดูนะครับว่าพระเนี่ยเขาออกให้บูชาพร้อมๆกันนะครับผม ก็นะครับเราได้รู้แล้วนะครับว่า พระนะครับรุ่นกฐินอันนี้นะครับ ออกพร้อม รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับแต่ว่าแยกรุ่นพระรุ่นนี้ก็พิธีใหญ่นะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผม เกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายนะครับคับคั่งพิธีเนี่ย ก็สูสีกับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ แล้วเงินเนี่ยก็พูดง่ายๆว่านะครับเงินเนี่ยก็นำไปสร้างโรงพยาบาลเหมือนรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนี่ยแหละครับผม699องค์เท่านั้นนะครับเนื้อสตางค์ ออกจากวัดต้ององค์ละพันนะครับไม่ธรรมดา มีกล่อง แล้วองค์นี้เคี่ยวกล่องไม่หักด้วยนะครับส่วนมากเคี่ยวกล่องเนี่ยจะหักนะครับรุ่นนี้ องค์นี้นี่เป็นพระที่สวยเรียกได้ว่าสวยมากนะครับอีกหนึ่งองค์เลย นะครับ มาเทียบดูขนาดกันก่อนดีฟ่านะครับ ผมจะเทียบฟาร์มใหญ่ กับ เตารีดพิมพ์ใหญ่รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ นี่ก็จะ สูสีดูดีนะครับผม ใครมีเตารีดเล็กกลางใหญ่แล้วนะครับ ต้อง จบ ด้วยบัวรอบอีกหนึ่งชุดนะครับ ถึงจะเข้าเซตนะครับผม นี่นะครับ บัวรอบองค์นี้ผิวสวยมากนะครับตัวจริงเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่รับไปเนี่ยอันนี้คือพระสวยเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะหล่อฟอนะครับ เรียกใช้คำว่าฟอนะครับแล้วก็ดำ ไซส์เยอะนะครับ และที่สำคัญก้นจะเป็นรูแต่องค์นี้นะครับผมได้พระสวยมาเลยนะครับผม พระเนี่ยจะไม่ฝ่อ จมูกเขาจะเป็นชมพู่นะครับเป็นพระหล่อนะครับเป็นเนื้อสตางค์มียาขัดแดงนะครับผม มาดูกันสักหน่อยนะครับโดยรวม จมูกเป็นรูปชมพู่เส้นหน้าผากลึกนะครับ เนี่ย ไหปลาร้าเส้นสังคติจีวรการต่อโคนนะต้องคมๆแน่นๆนะครับ หัวเข่าสองข้างเต็มนะครับบัวเต็ม องค์นี้แหละเป็นพระที่สวยเลยแหละนะครับ ด้านข้าง พระเป็นพระพิมพ์ประกบนะครับจำเนื้อให้ได้นะครับพระรุ่นนี้มีปลอม พิมพ์ประกบ พระแบบนี้นะครับเซียนใหญ่ จะประมาทนะครับผมคิดว่าพระเอ้ยพระไม่เก่าจะมีปลอมได้ไงนะครับ ล่วงนะครับผม อันนี้นะครับ พิมพ์ประกบ แต่ให้ผมไปดูพระเก่าพระลึกผมก็ดูไม่เป็นนะครับอันนี้ก็ยอมรับเขาเรียกว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกันนะครับพี่ที่เป็นเซียนใหญ่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นพระยุคกลางแบบผมนะครับ อันนี้คือเรื่องปกตินะครับไม่มีใครเก่งทุกทาง นี่ หล่อแน่นๆนะครับปิ๊งปิ๊งใสๆ แต่ฟาร์มเก่ามีนะครับองค์นี้เป็นพระผิวสวยแบบที่ผมบอก เนี่ยเขาก็จะมีคราบเดิมๆอะไรของเขานิดหน่อย ตรงฐานนี้นะครับ หล่อแน่นเปี้ย แล้วแบบที่ผมบอกไปนะครับพระเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยชอบหล่อก้นเป็นรูทะลุนะครับ แต่องค์นี้เรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าหล่อไม่เป็นรูนะครับ จำเนื้อได้คือจบนะครับ9 พย.ปี 39วัดช้างให้หลวงพ่อทวด โค้ดนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยนะครับองค์นี้ พาส่องสักหน่อยนะครับ นี่ ผมอยากจะให้ดูตรงโค้ด จำให้แม่นนะครับ พระเนี่ย ตัวเก๊โค้ดไม่คมไม่เด้งแบบนี้ นี่ยาขัดแดงฝัง ดูนี่ครับเนื้อกระแสสตางค์เก่า หน้าผากลึกๆพระเนี่ยตัวเก๊เนี่ยเรียกได้ว่าเก๊ 90% นะครับ แต่ถ้าคนมีเขาเรียกว่าสังเกตอะไรจำได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม เนื้อเขาจะมียาขัดแดงละเลื่อละเลื่อ ที่บัว เนี่ยยาขัดนะครับยาขัดแดง นิ้วเท้าในกระดกนิ้วมือประกบ สังคติจีวร โค้ดตัวเก๊จะไม่คมแบบนี้นะครับ699องค์เท่านั้น ด้านหลังนะครับ ดูเนื้อนะครับผม เนื้อจะแน่นๆนะครับองค์นี้เปี้ยๆ ของเก๊เนี่ยมันผสมสีค่อนข้างใกล้เคียงนะครับแต่ว่าความเก่าไม่มีแล้วก็ เรียกว่าไม่มันเหมือนไม่ได้ใส่สตางค์เก่าเข้าไปนะครับ เนี่ยหัวนี่ปิ๊งเลยนะครับ นอนกล่องมา มีเสน่ห์มากนะครับองค์นี้ สวย ต้องเก็บให้ครบสูตรนะครับผมก็เล่นมาก็ไล่ไล่ไล่เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เหมือนก็เป็นคอลเลกชันแหละนะครับพระเนี่ย ก็สะสมนะครับความสุขทางใจนะครับ9พย39นะครับเห็นไหมเนี่ยคราบเดิมพระผิวเดิมจริงนะครับองค์นี้ผมไม่ได้ มาแบบ ปัดแต่งทำผิวอะไรนะครับ ก็จะเห็นคราบเก่าๆไปเมื่อส่องนะครับ เนี่ยเป็นซาซาแดงๆเงี้ย ก็ดีนะครับจะได้รู้ว่าแบบพระองค์นี้มันเดิมดูง่ายนะครับ นี่นะครับผม ปิดปาร์ตนะครับองค์นี้ปิดปาร์ต ก็ได้ความสวยนะครับองค์นี้ เป็นของหายากนะครับอีกหนึ่งองค์เพราะว่าสร้างเพียง699องค์เท่านั้นนะครับ ความจริงเนี่ยพระรุ่นนี้น่าจะแบบ 3-4 หมื่นไปแล้วนะครับผมน้อยขนาดนี้นะครับแต่ราคา ยัง เขาเรียกว่ายังต้องเดินอีกเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปได้สูงนะครับผม เจ้าสัว2อย่างเงี้ยนะครับเนื้อเงินแสนพระบาทไปแล้วนะครับ นวะ 50,000 60,000นะครับทองแดง 3-4 หมื่น เจ้าสัวรุ่น2อันนี้ปู่ทวดรุ่น2นะครับสู้ไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่ายังน่าเก็บอยู่นะครับเพราะว่า ราคายังจับต้องได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับได้เยอะนะครับผมก็จะพยายาม ลงไปนะครับ พูดรายละเอียดแล้วก็เอาข้อมูลลงมาให้ดูแบบเมื่อกี้นะครับโบชัวอะไรต่างๆว่าจำนวนเนี่ยชัดเจนจริงนะครับแล้วก็ราคาออกจากวัดเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะครับไม่ใช่มาออกจากวัดองค์ละ199อะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ปี39เนี่ยเงิน1,000เนี่ยใหญ่นะครับเมื่อประมาณเกือบ30ปีที่แล้วไม่ธรรมดานะครับผม ทองบาทหนึ่งนี่เมื่อก่อนนี่ก็คงจะ 4-5,000 นะครับผม ปี39ปี40อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับทองคำ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งองค์นะครับที่เป็นพระสวยแล้วก็ผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆถ้าชอบทรงรอยองค์นะครับ เป็นบัวรอบนะครับเก็บเข้าไป คู่กับพวกเตารีดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อถูกใจนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใด สนใจนะครับผมองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ผมนะครับ เปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่ โอ้โห ติดกล่องนะครับผมเปิดไว้ที่นะครับ 18,500 บาทนะครับสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับ แล้วก็นะครับ มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับแล้วก็นี่อันนี้เป็น Facebook ของผมนะครับ นี่เป็น Facebook ของผมถ้าจะติดต่ออะไรติดต่อ <coughs> เฟซนี้เท่านั้นนะครับผม เฟซนี้เท่านั้นนะครับ หรือว่า LINE หรือเบอร์โทรที่ผมลงให้นะครับ ในคำอธิบายคลิปนะครับผมเฟซอื่นไม่ใช่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ